เก็บวายแถว3ไปแถว4โอ้สวยจัดครับผม18,000ครับดอกนี้ใครอยากตามโคตรสวยเลยฮะใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะลิงก์สมัครเราบอกเลยยังโหดมา18,000ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นาซาวเคชั่นเคยนะผมอยู่น้องก้าวคนดีคนเดิมนะไปครับผมวันนี้เราอยู่เกมสงกรานต์สเปซนะผมเกมนี้เป็นเกมสล็อต PG นะผมเว็บน้องก้าวตรงไม่ผ่านนี้ใครอยากตามไปตามมาได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผม ไปฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ bet 5กันเลยนะผมจัดไปสัก10หมุนก่อนเลยนะเบอร์ถูกแล้วนะผมไปฮะ10หมุนมาดูนะผมจะมีของดีของฟรีให้เราดูกันบ้างไหมนะผมแตกโหดแตกดีเจแว่นมาครับผมแล้วยังไงไปอีก6หมุนสุดท้ายมาครับผม4มาผมคิวกับขันมาครับสวยจัดฮะ412นะครับผมสวยไปครับผมเราเพิ่มไปต่อเลยมีแววแล้วนะมีแวว ก็แย่แล้วนะผมไปฮะขาดทุนไป30 บาทละเราเพิ่ม bet ไปเลยดีมันไปครับผม40หมุนได้อยู่มาเป็น10ไปครับผมยังไง มาครับผมมาก่อนเลยนะผมเกมนี้นะบอกเลยเป็นเกมใหม่ค่าย PG นะผมแตกง่ายแตกดีจริงนะแตกง่ายนะผมบอกเลยขันข้างบนนะฮะถ้าเก็บ3ช่องที่มีขันอยู่นะผมถ้าถังน้ำนะถ้า3ช่องที่มีถังมีแบบว่าได้เก็บไปกี่ตัวนะผมจะเก็บคูณข้างบนไปนะเนี่ยผมอย่างนี้มี4ตัวก็เพิ่มไปอีก4นะผมบวกคูณไปอีก4แล้วถ้าได้ต่อไปก็จะเป็นคูณ14นะผมแบบนี้เลยนะฮะ1,058แล้วบอกเลยข้างในฟีเจอร์นะผมคูณค้างนะ บอกเลยแตกอย่างดีนะผมไปตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผม ไปฮะอีก8หมุนสุดท้ายมาครับผม5 4 3มาครับผมเจมาก่อนเลยฮะไปครับผมขันมาเก็บวายไปคูณ2ครับผมแล้วยังไงไปครับผมคิด9มาครับผมไปฮะคูณไป5มาครับผมไปอีก3หมุนสุดท้ายแล้วยังไงโอ้โหมาครับผมคิวกับโพนี่ไปครับผม600มาครับผม700แล้วยังไงคูณไป16นะสาวคนสวยมา4,800ไปครับผมยังไง9มาครับผมคูณไป21ครับยังไงต่ออีกฮะมีอีกไหมโอเคไม่มีนะผมใครอยากตามไปตามกันได้ 5,500 นะผมตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะไปผมเพิ่ม bet ต่อเลยนะ bet 100เลยมา60หมุน เสี่ยงเลยมายังไงครับผม มาครับการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะโอเคมาฮะเสี่ยงไหม ใครว่ามันไม่เสี่ยงนะผมเถียงขาดใจเลยนะผมไปฮะมาครับผมพ่อหนุ่มสุดหล่อถือปืนฉีดน้ำไปครับผมคูณไป7แล้วนะผมเก็บคูณไปอีกเก็บไปเรื่อยๆนะผมสักคูณ20นะ10 20กำลังสวยเลยนะผมโอ้โหไม่เข้าวะ 8,000 ได้อยู่นะผมถือว่าสวยนะใครอยากตามไปตามได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์นะ bet 200จัดไปต่อเลย มาผมไปฮะอีก6หมุนสุดท้ายมาผม3มาผม9มาครับคูณไปทีละ1นะผมมาฮะมาโพนี่เก็บไวแถว3ไปแถว4โอ้สวยจัดครับผม18,000ครับดอกนี้ใครอยากตามโคตรสวยเลยฮะใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะลิงก์สมัครเราบอกเลยยังโหดมา18,000ครับผมทุน500กำไรเป็นหมื่นตามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ